สวัสดีนะครับวันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่กันบ้างนะครับเป็น Toyota revo นะครับคันนี้เป็นกระบะแค็ปตัวเตี้ยนะครับมากับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว Mid นะครับ Z Edition นะครับ ปีใหม่ๆนะปี 2021 นะครับคันนี้นะปี 2021 นะครับเป็นตัวรถสี เทานะครับนะออกบอลเงินแล้วกันนะครับนะ สภาพก็สวยๆนะครับปีใหม่ๆนะบอกเลยว่าใช้กันได้ยาวๆนะครับกับแบรนด์ Toyota นะดูแลกันง่ายๆนะครับ นะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่านะครับเจ้าคันนี้ มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าน่าใช้นะครับไม่แพงนะคันนี้นะครับนะมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับสิ่งที่ได้นะคุณจะได้ กระจังหน้านะครับสีดำเงาแบบนี้นะครับตัดด้วยกรอบโครเมียมนะครับ สำหรับตัว 2.4 มิตรนะครับนะก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับดูเลยมีมิตินะครับนะดูสวยนะครับ นะฝากระโปรงหน้านะครับสวยๆนะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับน้อยมากๆนะครับนะสภาพดีแบบนี้นะครับเดิมๆนะจากเจ้าของเก่านะครับ นะโคมไฟหน้านะครับใสๆแบบนี้นะครับมากับหลอดฮาโลเจนนะครับ นะนี่นะครับ สวยๆนะครับสภาพเดิมๆนะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับจากการใช้งานนะครับไม่ต้องซีเรียสนะสำหรับรถมือสองนะครับ นะดูกันต่อนะครับด้านข้างนะครับ หูกระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับสำหรับในส่วนของตัวมิดนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับที่ตัวกระจกข้างนะครับติดเพจชัดเจนนะไฮลักซ์นะครับ นะในส่วนของล้อนะครับเจ้าคันนี้เปลี่ยนแม็กแล้วนะครับนะเป็นแม็กสีดำตัดเงาแบบนี้นะครับนะสวยๆนะครับ นี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะใส่กับยางขนาดนะครับ255 50นะครับแม็กขอบ18นะครับ นะอันนี้เป็นยางปี 2021 นะครับ นะไปดูกันต่อนะครับตัวบานประตูนะครับ มีกันสาดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านบนนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับ นะสภาพสวยๆกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับด้านท้ายนะครับ นี่นะฮะให้ดูซุ้มโป่งล้อนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ Z Edition นะครับ แบบนี้นะครับ นะไฟท้ายนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับไร้ริ้วรอยนะครับ นะเพจชัดเจนนะครับ Hilux Revo นะครับมือจับฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับ นะเพจชัดเจนนะครับ Toyota นะครับ นะครับด้านท้ายนะครับ นะท่อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับมีของแต่งนิดหน่อยนะครับตรงนี้เป็น สติกเกอร์เรซินนะครับลาย Kevlar นะครับเวลาเบรก ไฟก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเห็นเป็นอักษรนะก็สวยดีนะครับ สำหรับด้านท้ายนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ กุญแจของตัวรถนะครับจะได้เป็นลักษณะรีโมทปลดล็อกแบบนี้นะครับไขสตาร์ทนะครับ นะ สำหรับในส่วนของภายในเนี่ยก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับนะบานประตูนะครับสภาพสวยๆนะครับตรงนี้เป็น สีดำเป็น no black นะครับสำหรับแผงประตูนะครับปุ่มกดระบบไฟฟ้านะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับตัดด้วยสีเทาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นผ้านะครับมาที่พิงแขนนะครับ นะ ในส่วนของเบาะนะครับสำหรับตัวมิดก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับแบบนี้นะลวดลายนะครับสวยๆนะครับ นะเย็บด้วยด้ายนะครับสีออก เทานะครับเย็บด้วยด้ายสีเทานะครับบานประตูแคปนะครับสวยๆนะครับ นะแล้วก็ด้านท้ายนะครับเป็นแบบนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ นะอันนี้เบาะนั่งนะครับก็จะสูงๆหน่อยนะครับ นะหลังคานะครับก็สะอาดๆแบบนี้นะครับสีเทาอ่อนๆนะครับ นะพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเย็บด้วยด้ายนะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ นะทางด้านซ้ายนะครับนี่นะปุ่มเยอะแยะมากมายนะครับทางด้านขวาก็คือ ปุ่มที่เป็น option ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ นะหน้าจอก็เป็นจอสี TFT นะครับนะแสดงผลนะครับ คันนี้ปี 21 นะครับไมล์วิ่งอยู่ 77,000 นะครับ 77,000 นะครับ นะอ่ะขึ้นมาดูกันต่อนะครับสำหรับตัวรถนะครับ นะในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็จะได้เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับเดิมจากโรงงานนะครับรองรับการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธ USB นะครับ มี Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับบอกเลยว่าออปชันที่ให้มาครบถ้วนนะครับ นะไม่ต้องไปเปลี่ยนจอที่ไหนแล้วนะครับใช้จอเดิมจากโรงงานนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับเสถียรด้วย นะครับอ่ะดูกันอย่างอื่นกันต่อนะครับ นะสำหรับส่วนถัดไปนะครับอันนี้นะชุดเครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมแอร์นะก็ ใช้งานกันง่ายๆนะครับ ระบบเกียร์นะคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะเกียร์ออโต้นะครับก็ใช้งานกันง่ายๆนะครับ นะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้นะครับ Eco Mode และ Power Mode นะครับ ชุดเอกสารก็มีให้ครบถ้วนนะครับนี่นะ หนาๆแน่นๆแบบนี้นะครับคันนี้ก็ยังอยู่ใน ศูนย์โตโยต้านะครับนะยังไปเข้าศูนย์ต่อ warranty ได้นะครับ นะสบายใจหายห่วงนะครับสำหรับตัวรถ นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าแล้วก็ห้องเครื่องกันบ้างนะครับเป็นยังไงนะ สำหรับห้องเครื่องนะครับของเจ้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยๆเช่นกันนะครับมากับนี่มีค้ำไฮดรอลิกนะครับฝากระโปรงนะครับนี่ของ Toyota เลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะสำหรับเวลาเปิดฝากระโปรงนะครับคุณผู้หญิงก็เปิดได้สบายๆนะครับ นะมาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องเนี่ยก็จะมากับเครื่องยนต์4สูบดีเซลนะครับ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะครับนะ150 แรงม้านะครับสภาพด้านในเนี่ยก็สวยๆเดิมๆนะครับ สำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับสวยๆน็อตไม่เคยมีการถอดแกะขยับนะครับ นะสวยๆเดิมๆทั้งหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตไม่เคยถอดนะครับ แผ่นกันความร้อนสมบูรณ์นะครับสติกเกอร์อยู่ครบเรียบร้อยนะครับ นะบอกเลยว่าเดิมสุดๆนะครับ นะติดตั้งเสริมมาแค่ กระบอกไฮดรอลิกแค่นั้นเองนะครับจะได้แบบเปิดฝากระโปรงง่ายไม่กินแรงนะครับ นะโอเคนะฮะ มาสรุปในส่วนของตัวรถและก็ราคากันนะครับเจ้าคันนี้นะ Toyota Hilux Revo รุ่น 2.4 มิดนะครับเกียร์ออโต้นะปี 2021 นะครับกับไมล์ 70,000 กิโลนะฮะ ปกตินะครับราคาหน้าร้านนะ 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาท นะครับ นะมีส่วนลดให้สูงสุด 30,000 บาทนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับเหลือเพียง 459,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะในเรทฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่ารถปีใหม่ๆนะครับได้แม็กแต่งแบบนี้นะผ่อน 8,000 กว่าบาทถือว่าไม่แพงนะครับ นะเป็นรถที่น่าใช้นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะโอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจนะครับลองมาดูคันจริงกันก็ได้นะครับร้านชื่อ คิงคองบิ๊กคาร์นะครับตั้งอยู่บนถนนเอกชัยนะครับ ติดกับ ห้างแมคโครนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับเปิดทุกวันใน9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ สนใจแวะเวียนมาดูคันจริงกันได้นะครับหรือว่าใครถูกใจคันนี้มั่นใจนะครับ อยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับก็โทรเลยนะครับ 098-282-2435 นะครับ อยู่ต่างจังหวัดเราก็ไปส่งให้นะครับส่งฟรี ถึงหน้าบ้านท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วไปพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ